โอ้ยปวดกดประสาทถ้าត្រូវចិត្តเอานะถ้าตากดประสาเอาก็รึเอ๊
ครับ เอฟ ซี ทาง YouTube ช่องนักพัฒชาแนล เอฟ ซี นันทวันภาพยนตร์นะครับ ตอนนี้ก็ พิกัดอยู่หน้าวัดนี่นะครับ อ่าหน้าวัด วัดโพธิ์ทองนะครับ บ้านยางตำบลยางนะครับ เป็นงานฌาปนกิจนะครับ เป็นงานฌาปนกิจ อันนี้ก็มาแล้วนะครับยักษ์เขียวเรา ดี เก้าห้าห้านะครับ ก็มาแล้วนะครับ วันนี้ กำลังลงอุปกรณ์นะครับ กำลังลงอุปกรณ์ วันนี้ผมมาเร็วครับ อันนี้ผมมาผมก็มารอเลย นะครับ กำลังขนอุปกรณ์ลงจากรถนะครับ พิกัดก็อยู่อีกครั้งหนึ่งนะครับ หน้าวัดเลยครับ หน้าวัดเลยเป็นสนาม สนามฟุตบอลนะครับ หน้าวัดโพธิ์ทอง หน้าวัดโพธิ์ทอง บ้านยาง ตำบลยาง ตำบลบ้านยาง อำเภอ เมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อันนี้ก็ อยู่ตรงนี้นะครับ สนามหญ้าอย่างดีเลย กำลังกำลังลงอุปกรณ์นะครับกำลังลงอุปกรณ์ครับ กำลังลงอุปกรณ์นะครับ วันนี้ก็มาเร็วเป็นวันหยุด เนี่ยครับอยู่หน้าวัดเลย อันนี้ก็ มาเล่นที่นี่นะครับ กำลังลงอุปกรณ์นะครับ ทีมงานวันนี้มาเยอะมาก สนามหญ้าอย่างดีเลยนะครับ พิกัด พิกัดก็เป็นสนามหญ้าอย่างดีเลย สนามฟุตบอลครับ สนามฟุตบอลนะ อยู่หน้าวัดนี่โก ทีมงานก็กำลังลงอุปกรณ์นะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมง บ่ายโมงกว่าๆนะครับ บ่ายโมงกว่าๆ จอหันหน้าเข้าวัดนะครับ อันนี้จอหันหน้าเข้าวัด ก็ให้ชมบรรยากาศทีมงานกำลัง ลงอุปกรณ์นะครับกำลังลงอุปกรณ์ขนอุปกรณ์ลงจากรถเนาะ วันนี้ผมก็มาเร็วนะครับ มารอรถเลยสภาพผมก็ยังไม่เต็มร้อยนะครับเสียงก็ยังแหบๆอยู่ พอดีผมหาเพิ่งหายป่วยจากโควิดแล้วก็มาเป็นไข้ต่อเลยครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในคลิป ติดตั้งอุปกรณ์ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ผู้เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่กดติดตามอยู่แล้วผมก็ขอขอบคุณมากนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใน ช่วงติดตั้งอุปกรณ์ ช่วงที่สอง ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ